อัพยากตธรรม กามาวจรกุศลวิบาก อเหตุกกุศลวิบาก วิญญาณห้าที่เป็นกุศลวิบาก 338 ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน จักขุวิญญาณอันเป็นวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขา มีรูปเป็นอารมณ์เกิดขึ้น เพราะกามาวจรกุศลกรรมอันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วในสมัยใด ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต อุเบกขา เอกัคคตาแห่งจิต มนินทรีย์ อุเปกขินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต 339 ผัสสะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การกระทบ กิริยาที่กระทบ กิริยาที่ถูกต้อง ความถูกต้องในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ผัสสะมีในสมัยนั้น 340 เวทนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจก็ไม่ใช่ ความไม่สบายทางใจก็ไม่ใช่ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งจักขุวิญญาณธาตุที่สมกัน ความเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เวทนามีในสมัยนั้น 341 สัญญามีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจำ กิริยาที่จำ ความจำ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งจักขุวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สัญญามีในสมัยนั้น 342 เจตนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจงใจ กิริยาที่จงใจ ความจงใจ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งจักขุวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เจตนามีในสมัยนั้น 343 จิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มานัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ จักขุวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า จิตมีในสมัยนั้น 344 อุเบกขามีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจก็ไม่ใช่ ความไม่สบายทางใจก็ไม่ใช่ ความเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า อุเบกขามีในสมัยนั้น 345 เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิตในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้น 346 มนินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มานัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ อินทรีย์คือมโน วิญญาณ วิญญาณขันธ์ จักขุวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มนินทรีย์มีในสมัยนั้น 347 อุเปกขินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจก็ไม่ใช่ ความไม่สบายทางใจก็ไม่ใช่ ความเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า อุเปกขินทรีย์มีในสมัยนั้น 348 ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน อายุ ความดำรงอยู่ ความเป็นไปอยู่ กิริยาที่เป็นไปอยู่ อาการที่สืบเนื่องกันอยู่ ความดำเนินไปอยู่ ความหล่อเลี้ยงอยู่ ชีวิต อินทรีย์คือชีวิต แห่งนามธรรมนั้นๆในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น 349 ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต 350 ก็ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง อาหารสาม อินทรีย์สาม ผัสสะหนึ่ง และถึง จักขุวิญญาณธาตุหนึ่ง ธรรมายตนะหนึ่ง ธรรมธาตุหนึ่ง มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต ละถึง 351 สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะ เจตนา เอกัคคตาแห่งจิต ชีวิตินทรีย์ ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต